สวัสดีครับ พี่ปลูกเจ้าเก่ามาแล้ว มาพบกับคุณผู้ชมเหมือนเดิมโจ้ยนั่นมันรถของนายกีนี่ครับคุณผู้ชม แต่เอ๊ะใครนั่งมาข้างๆกันล่ะครับเนี่ย โอ้ยสาวสวยซะด้วย อ้าว น้องปอง AFC นี่เองแหมเราจะมีพิธีกรสาวสวยเพิ่มมาอีกคนแล้วล่ะครับคุณผู้ชม ว่าแต่วันนี้นายกีจะพาปองไปปลูกปัญญาที่ไหนนั้นตามไปดูกันเลย
โอ้รถพี่กี่นี่สะอาดไปหมดเลยนะคะ ไม่มีอะไรให้บังลือให้บังคนเล่นเลยอ่ะ
ใช่นะคะ รถนะคะไม่ใช่สุขา จะได้สกปรกเนี่ย
เอ้ย นี่เจอแล้ว มีตุ๊กตาน้องควายด้วย
ว้า นี่ไม่ใช่น้องควายธรรมดา นี่ชื่อน้องทุย นี่คือเพื่อนรักของพี่เลย
เนี่ยเหรอ ตัวนี้เนี่ยนะ
ใช่ ชื่อน้องทุย พี่ได้มาเมื่อประมาณหลายปีก่อนหน้านู้น ตอนที่พี่รับปริญญา
ให้ตุ๊กตาน้องทุยเนี่ยนะคะ ตอนรับปริญญา
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
จะดีเหรอพี่กี
ดีสิครับ เพราะเขาบอกว่าพี่เนี่ย ฉลาดเหมือนทุยเลย <laughs> ที่เรียนจบ
<laughs> ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ย ถึงว่าพี่จะฉลาดเหมือนน้องทุย หรือว่าจะโง่เหมือนน้องทุย พี่ก็ภูมิใจ
อืม
เพราะพี่รู้สึกว่า ควายไทยหรือกระบือไทยเนี่ยเขาเรียกว่า มีบุญคุณน่ะแล้วก็ผูกพันกับวิถีชีวิตคนไทยมายาวนานมาก
อื
รู้ไหมเคยสังเกตลองสังเกตในหนังไทยก็ได้ครับ
ม อย่างเรื่อง คล้าวทองกวาวขวัญเรียม
ครับ
ทุกคนนี่ก็อยู่กับ ท้องนาแล้วก็มีควาย
พี่นึกถึงว่าควายไทยเนี่ย นักรบไทยสมัยก่อนน่ะอย่างเช่นชาวบ้านบางระจันเนี่ยเขาก็ใช้กระบือไทยหรือควายไทยเนี่ยเป็นพาหนะในการสู้รบช่วยปกป้องประเทศชาติของเรา
อ๋อ เออใช่ใช่ใช่
ให้อยู่ได้จนถึงทุกวันนี้รวมถึงชาวนาไทยเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยก็ใช้ควายเนี่ยในการทำไร่ไถนาแต่สมัยนี้คนไทยมักลืมกัน
อืม ใช
ลื
่
มเอาควายไปเปรียบเทียบกับ ความโง่หรือความไม่ฉลาดความไม่ทันสมัยความล้าหลังซึ่งมันไม่ใช่ไง
อืม
ใช่ไหมวันนี้พี่ก็อยากพาน้องปองเนี่ย ไปเรียนรู้วิถีชีวิตคนไทยกับควายไทยว่าผูกพันกันมายาวนานยังไงและอยู่กันยังไงแต่พี่ไม่รู้จะไปที่ไหนนี่สิ
เฮ้ย นี่ปองนึกออกแล้วค่ะ
ครับ
เราต้องพึ่งพี่ปลูกปัญญา เพราะว่าถ้าเราอยากรู้อะไรเกี่ยวกับ 8 หมวดสาราวิชาเนี่ย เราก็สามารถเข้าไป search ได้ที่เว็บไซต์ trueplookpanya.com พี่กี
แน่นอน
นึกว่าจะลืมพี่ปลูซะแล้วล่ะครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะรู้เรื่องจาก 8 หมวดสาระการเรียนรู้ก็เข้าไปที่เว็บไซต์ trueplookpanya.com สิครับ รับรองว่าได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์อย่างแน่นอน แต่ตอนนี้พี่ปลูกขอตัวไปหาข้อมูลใน2พิธีกรก่อนก็แล้วกันนะครับ
ช่วงต้นแห่งความรู้
อย่าซ่อนกายเที่ยวหนีเร้น อย่าเที่ยวเดินเพลินเล่น ไกลทุ่งนา ถึงเขาจะตีพ่อสักเท่าไร อย่าได้ขามเข็ดจงทนเอา จงอยู่เฝ้านาอย่าไปไกล พ่อนี้จะทำขวัญให้ ในวันนี้
อ๋อ
ที่หมู่บ้านควายไทยที่จังหวัดสุพรรณบุรี
สุพรรณบุรีโถนี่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 โอ้โหมีควายตั้งหลายตัวแน่มีตั้งหลายพัน
เห็นไหม
ไปที่นี่แหละ
นี่ มีโชว์ด้วย มีโชว์ควายด้วย
เฮ้ยโอ้โห นี่นี่นี่
ทันไหม
ทันนี่รอบ 11 โมงค่ะรีบไปเลย ถ้างานสุพรรณบุรีเราขับรถไปเลยใกล้นิดเดียวโอเคปะ
โอเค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 
โอเค ไปไปไปฟิตฟิตฟิตถ้างั้นมึงไม่รอแล้วนะไปแล้วนะ
เอา เอ้ย ไปเลยเหรอ
เจอกันบ๊ายบาย
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ขี่ทุยเองไปละไป
หลังจากที่ได้ข้อมูลสองพิธีกรก็ออกเดินทางไปยังจังหวัดสุพรรณบุรีทันที ระหว่างทางได้เห็นบรรยากาศของท้องทุ่งนาและรวงข้าวสีทองโอ้ยเป็นภาพบรรยากาศที่สวยงามใช่ไหมล่ะครับคุณผู้ชม
ควายเป็นสัตว์ที่แบบอยู่ช่วยการเกษตรกรรมซึ่งเป็นอาชีพหลักของคนไทย
ช่วยทำงานค่ะก็ช่วยหลายๆอย่างเรื่องปลูกข้าวเรื่องอะไรก็เคยช่วยแล้วตอนนี้ก็ยังช่วยอยู่
ควายก็เป็นส่วนหนึ่งของที่ความเป็นไทยอะ
อ๋อพี่กี่เมื่อไหร่จะมาเนี่ย
มาแล้ว
โอ้ยนึกว่าวันนี้จะไม่ถึงแล้วพี่กี
โอ้ ก็ขี่ควายมาสุดท้ายควายต้องมาขี่เนี่ย
่ ก็ทำไม ก็นั่นน่ะสิทำไมไม่นั่งรถมาด้วยกันล่ะคะเนี่ย
โอ้เหนื่อยมากเหนื่อยมาก ก็อยากสัมผัสบรรยากาศว่าการขี่ควายที่แท้จริงมันเป็นยังไงแต่ว่า ยังไม่ได้จริงๆเลยมันคงต้องอยู่ข้างในแล้วล่ะ
ถูกต้องค่ะแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะตอนนี้เรามาถึงที่นี่แล้วค่ะหมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทยเห็นควายตัวใหญ่ขนาดนี้นี่
ไม่ใช่ อนุสาวรีย์กระดิ่งไทย
ไม่ใช่ ข้าง
ไม่ใช่เหรอ
กระดิ่งเขาห้อยคอควายเฉยๆไม่รู้เรื่องอะไรเลยใช่ถูกต้อง
มันใหญ่มากเลย แต่ว่าตอนนี้พี่ได้นัดคนข้างในไว้แล้วครับน้องปอง
เยี่ยมไปเลยค่ะ
พี่เขาจะจัดกิจกรรมไว้พี่ได้โชว์ด้วยเข้าไปหาไอ้ทุยของเราเถอะ
เข้าไปข้างในดีกว่า
เพื่อนรอนานแล้วไป
น้องควาย
ไอ้ทุยอยู่ไหน
เจ้าทุยอยู่ไหน
ถึงแล้วล่ะครับหมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทยจังหวัดสุพรรณบุรีงั้นเราอย่ารอช้ารีบตามสองพิธีกรเข้าไปข้างในหมู่บ้านกันเลยดีกว่าครับ